สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ให้ถือสถานะขายที่มี โดยมีจุดซื้อกลับทำกำไรที่ทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับในราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำยังทรงตัว แม้ว่าดัชนีภาคบริการเบื้องต้นของสหรัฐที่สำรวจโดยมาร์กิตในเดือนสิงหาคม ลดลงแต่ ห้าสิบแปดจุดห้า จาก หกสิบจุดแปด ในเดือนกรกฎาคม นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐรายงานว่า ยอดขายบ้านใหม่ในเดือนกรกฎาคม ลดลง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน ยูนิต ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ สี่ เดือน โดยยอดขายบ้านใหม่อ่อนแรงลง ต่อเนื่องจากเดือนมิถุนายน และปรับตัวลงมาอยู่ในระดับต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการไว้ ที่ราว สี่แสนสามหมื่น ยูนิต ส่งผลให้เงินดอลลาร์เริ่มอ่อนค่า ซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำ แต่ทองคำยังคงเป็นการทรงตัวออกข้าง เนื่องจากนักลงทุนไม่สนใจทองคำที่ให้ผลตอบแทนต่ำเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่น ราคาทองคำปรับตัวลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันอีกครั้ง อีกทั้งสร้างแท่งเทียนแดงติดต่อกัน แม้ว่าจะเริ่มสร้างฐานได้ แต่ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลง ในวันนี้มองกับราคาทองคำที่ทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ มีสองรายการ หนึ่ง เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง มีคำสั่งซื้อสินค้าคงทนพื้นฐานสหรัฐ สอง เวลาสามทุ่ม มีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐ และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ